สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Nissan Serena C สองสาม คันนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ครับ เครื่อง เอส อาร์ ยี่สิบ ไม่เคยติดแก๊ส เกียร์อัตโนมัติ ล้อขอบ สิบหก เครื่องเสียง Pioneer มี Apple CarPlay ท่อ Nitto ทั้งเส้น ช่วงล่างเพิ่งทำมาใหม่ ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงแค่นี้นะครับ เสียดายที่รูปเจ้าของไม่ได้ถ่ายรูปเบาะหน้าเบาะหลัง และเบาะท้ายมาให้ดู คันนี้ดีนะครับ สามารถเป็นรถแคมปิ้งแวนในตัวได้เลย เบาะหลังคนขับเนี่ยมีความสามารถในการที่จะปรับหมุนหันกลับหลังชมวิวด้านท้ายรถได้เลย แล้วก็เบาะทั้งแถวหลังและแถวท้ายสุดเนี่ยสามารถปรับเอนราบลงไปเป็นที่นอนได้เลยครับ ใครที่ชอบแคมปิ้งคาร์รถคันนี้เนี่ยเป็นรถแคมปิ้งคาร์กระทัดรัดขนาดเล็กที่สามารถตอบโจทย์ได้อยู่พอประมาณครับ ไม่ต้องไป built-in ใหม่ก็ได้ครับ ก็สามารถเดินทางได้เลย จะบอกว่ารถคันนี้เป็นรถตู้ขนาดเล็กหรือรถ เอ็ม พี วี ก็กึ่งๆกันครับ รถอยู่รังสิตธัญบุรีคลองเก้า ปทุมธานี ท่านใดสนใจมองหารถรุ่นนี้อยู่ ก็สามารถติดต่อสอบถามขอรูปภาพและข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว